สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง 10 ความจริงอันโหดร้าย เกี่ยวกับความสำเร็จที่ผู้ชนะอยากบอกแต่ว่าผู้แพ้ไม่อยากได้ยินนะครับ ในข้อมูลจาก inc.com นะครับ 10 brutal truths about success no one want to hear except people who hunger for success นะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะครับ ลองฟังดูนะครับว่า 10 ความจริงโหดร้ายเนี่ย มันมีอะไรบ้างครับ แล้วก็เอาไปพิจารณาต่อดูนะ ผมว่า ทุกข้อใช้ได้จริงนะครับ 1. พวกเขารู้ว่าความสำเร็จของเขานั้น ไม่ใช่ทางเลือกครับ 2. พวกเขาตัดสินใจเลือกเอง 3. พวกเขาช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จ เพื่อการันตีว่าเขาจะสำเร็จครับ 4. พวกเขารู้ว่าบางครั้ง วิธีที่ดีที่สุดในการไปถึงเป้าหมายก่อนใครคือการเป็นคนสุดท้าย 5. พวกเขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครเต็มใจทำ 6. พวกเขาไม่มีเครือข่าย แต่พวกเขาเชื่อมโยงอย่างแท้จริง 7. พวกเขาคิด แต่ที่สำคัญกว่าคือพวกเขาลงมือทำ 8. พวกเขารู้ว่าผู้นำเป็นตำแหน่งที่ได้รับ ไม่ใช่ถูกมอบหมายให้ 9. พวกเขามองว่า ความสำเร็จเป็นผลลัพธ์ แต่ไม่ใช่ตัวขับเคลื่อน 10. พวกเขาหวังว่า คุณจะรู้ว่าไม่มีความลับ แล้วก็ ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จนะครับ มาดูนะครับดีเทลนะครับ ข้อ 1 พวกเขารู้ว่าความสำเร็จนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทางเลือกเขาครับนะ หมายความว่าครับ หมายความว่า คือถ้าเรามองย้อนหลังอ่ะมันดูว่าเหมือนว่าความสำเร็จเขานั้นมันเป็นอะไรที่มันเรียบง่ายและมันเป็นเส้นตรงนะมันไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคแต่แท้จริงแล้ว ถ้าคุณ มองย้อนกลับไปนะโอ้โหระหว่างทางครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณต้องเจอ อุปสรรคครับคุณต้องเจอการถูกปฏิเสธนะ ตอนที่คุณกำลังเริ่มต้นนั้นอ่ะ ความสำเร็จนั้นไม่ได้ถูกรับประกันเลยนะว่าคุณจะไปถึงเป้าหมายได้นะ แต่การมองย้อนหลังมันดูเหมือนง่ายเหมือนว่า ไปถึงแน่นอนนะแต่จริงๆอ่ะ ตอนคุณทำจริงนั้นโอ้โหฮะ ข้างหน้าเหมือนกับคุณ ขับรถ เข้าไปในดงหมอกครับในมองข้างหน้าไม่เห็นครับแต่ว่าคุณยังไม่ต้องก้าวไปข้างหน้าครับ คุณต้องเต็มใจทำงานหนักครับมีความอดทนฮะแล้วก็รู้จักตัวเองครับ แข่งกับตัวเองครับ แม้ว่าอนาคตจะไม่แน่นอนแต่ว่าคุณมั่นใจว่าคุณไปถึงได้คุณจะ สามารถเนี่ย ก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็ ฝ่าฟันต่อไปจนไปถึงได้นะครับ ข้อ2ครับ เขาตัดสินใจเลือกเองนะครับ คือนะครับ คุณต้องเลือกครับ ที่จะทำนะครับ คุณต้องมีความตั้งใจ คุณต้องรับผิดชอบนะครับ คือความสำเร็จนั้นไม่ใช่เพียงแค่ว่า คุณต้อง ได้รับการอนุเคราะห์จากคนอื่นไม่ใช่ครับ ความสำเร็จนั้น มันมาจากความเต็มใจครับ เต็มใจที่จะลอง เต็มใจที่จะ เปิดใจเรียนรู้ เต็มใจที่ขึ้นเวทีครับ เปิดเผยตัวเองบอกให้โลกรู้ครับ นี่คือ มันต้อง มาจากความตั้งใจและเต็มใจของคุณนะครับ ถ้าคุณไม่เต็มใจ ถ้าคุณไม่กล้าเสี่ยง คุณก็จะไม่ได้ความสำเร็จนะครับ ข้อ 3 ครับ พวกเขาช่วยเหลือคนอื่น ให้สำเร็จ เพื่อการันตีว่าเขาจะสำเร็จด้วยครับ นี่เป็นสิ่งที่ หลายคนไม่เข้าใจนะว่า คนจำนวนมากครับ คิดว่า เขาสำเร็จนั้น เขาต้องขอเขาต้องได้ครับ เขาต้องได้เท่านั้น ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ คนที่สำเร็จมากมายนั้น เขาจะเริ่มต้นจากการให้ครับ ให้ก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นที่ปรึกษาของคนอื่น การพยายามช่วยเหลือคนอื่นครับ แล้วเมื่อเขาทำมากพอนะครับ เมื่อเขาได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือมากพอเนี่ย จะมีรางวัลตอบแทนครับ คุณต้อง ทำเพื่อคนอื่นครับ ถ้าคนอื่นสำเร็จนั้น คุณจะสำเร็จมากกว่าครับนะฮะ 4 พวกเขารู้ว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดในการไปถึงเป้าหมายก่อนใครคือการเป็นคนสุดท้ายครับ คืออะไรครับ ทุกคนครับ สมมติง่ายๆนะ คน100 คนเนี่ย ฝัน อยากจะบรรลุเป้าหมายเหมือนกันครับ สมมุติ อยากจะ เป็นคนสำเร็จในการเทรดครับ แต่ เมื่อเวลาผ่านไปครับนะฮะ1 เดือนแรก 40% ล้มเลิกไป 2 ปีต่อมาเนี่ย 80% ล้มเลิกไป 5 ปีถัดไปเนี่ย เหลือเพียงแค่ 7% ครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าระหว่างเส้นทางเดินไปสู่ความสำเร็จนั้น มีคนจำนวนมากครับที่ล้มเลิกถอดใจ ไประหว่างทางครับ คนที่สำเร็จนั้น ไม่ได้แบบประมาณว่าไม่ได้เก่งกว่าใครแล้วครับ เพียงแต่ว่า เขาอึดมากกว่า เขาพยายามมากกว่า เขาเพียรมากกว่า ในขณะที่คนอื่นยอมแพ้ครับ แต่ว่า เขานั้น ยังคงก้าวต่อไปเรื่อยครับ เขากลายเป็นผู้ชนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้ครับนะ ข้อ 5 ครับ เขาเต็มใจในสิ่งที่ เต็มใจทำในสิ่งที่คุณ ไม่มีใครเต็มใจทำครับ อันนี้ก็เรียบง่ายนะ เพราะว่า ความสำเร็จนั้น มันต้องแลกเปลี่ยนครับ ต้องเทรดครับ เทรดความเสียสละ เทรดความพยายาม เทรดความเหนื่อยล้าครับ เพื่อได้มาซึ่งความสำเร็จ ความสำเร็จนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับ คุณต้องแลกครับ ดังนั้นเนี่ย จึงไม่แปลกใจทำไมคนจำนวนมากครับ อย่างเปรียบเทียบข้อที่แล้วคือ คน100 คนเนี่ยอยากไปถึงเป้าหมายเดียวคุณ แต่ ส่วนใหญ่นั้น ไม่กล้าแลกครับ ไม่กล้า แลกด้วยความอึด ไม่กล้าแลกด้วยเวลาครับ ไม่กล้าแลกด้วยความพยายามก็ถอดใจไประหว่างทางครับนะฮะ ก็ พวกเขาไม่มีเครือข่ายครับ แต่เขาเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริงครับนะครับ คือ เครือข่ายนั้น มองง่ายๆเหมือนการมีตัวเลขครับ เหมือนมียอด Subscribe นะ ยอด Subscribe มีจำนวนมากเลยครับ แต่ว่า คนที่ engagement คุณนั่นแหละ คือตัวสำคัญนะครับ ยอด Subscribe เป็นเพียงแค่ตัวเลขหลอกลวงครับนะตัวเลขลอยๆนะแต่ว่า engagement ฮะคนที่เข้าชม คลิปคุณคนที่มีการแชร์คลิปคุณต่างหากที่สำคัญกว่า ซึ่ง ยอด engagement นั้นส่วนใหญ่มักจะน้อยกว่ายอด Subscribe เสมอครับ ในการสำเร็จเช่นกันนะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลขมากมายว่าคุณมีเพื่อนมากมายครับ แต่คุณแค่เชื่อมโยงคนที่ เขามีความจริงจังจริงใจต่อคุณอย่างแท้จริงครับ ซึ่ง มันจะมาจากอะไรครับ การที่คุณช่วยเหลือเขาไง ช่วยคนอื่นให้สำเร็จครับ แล้วเขาจะ engagement คุณฮะ เขาจะกลายเป็น ความเชื่อมโยงคุณได้นะครับ ข้อ 7 ครับ พวกเขาคิด แต่ที่สำคัญกว่าก็คือพวกเขาลงมือทำครับนะฮะ คุณต้องมีการพัฒนาความคิด สร้างกลยุทธ์วางกระบวนการ มีการปรับเปลี่ยนการดำเนินการให้ดีขึ้นนะครับ แต่ที่สำคัญครับ กลยุทธ์ไม่พอนะครับ คุณต้องลงมือทำครับนะฮะ ทุกคนคิดได้ฝันได้วางแผนนะครับ แต่ว่าน้อยนักที่จะลงมือทำการลงมือทำคืออะไรครับ ก็คือการทำในสิ่งที่ไม่มีใครเต็มใจทำไงนะฮะ ต่อมาครับ ข้อ 8 พวกเขารู้ว่าการเป็นผู้นำนั้น เป็นตำแหน่งที่ได้รับครับ ไม่ใช่ถูกมอบให้ครับ คือ การเป็นผู้นำนั้นมันมาจาก การกระทำคุณฮะ คุณต้องแสดงออกว่า คุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น กระตุ้นทำให้คนอื่น ดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำจากการกระทำคุณแล้วเนี่ย คุณจะได้รับการมอบหมายครับ แตกต่างจากการที่ถูกมอบให้ด้วยความเสน่หาเนี่ยไม่ใช่ผู้นำนะครับ ต่อมาครับข้อ 9 พวกเขามองว่าความสำเร็จนั้นเป็นผลลัพธ์นะครับไม่ใช่ตัวขับเคลื่อนคนที่ดีนะครับคือ คนที่เป็นผู้แพ้ส่วนใหญ่นั้นมักจะบอกว่า ถ้าฉันได้เลื่อนตำแหน่งฉันจะทำงานมากขึ้น ถ้าลูกค้าจ่ายเงินมากกว่านี้ฉันจะทำมากกว่านี้ ถ้าฉันคิดว่าจะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นฉันยอมเสียสละมากกว่านี้นี่เป็นสิ่งที่ผู้แพ้เขาคิดครับ แต่ผู้ชนะนั้น คนสำเร็จนั้นคิดต่างครับ เขาจะบอกว่าเขาจะมองว่าการได้รับการเลื่อนขั้นนั้น มันจะเป็นผลจากการทำงานหนักครับ ธุรกิจที่สำเร็จนั้น จะมาจากการที่คุณมอบส่งมูลค่าให้กับลูกค้าครับ มันมาจากการแลกครับคือ ความสำเร็จนั้น มันจะ เป็นสิ่งที่มาจากความตั้งใจความพยายามครับ ถ้าเขาพยายามมากพอ ผลลัพธ์ที่ดีจะตามเองครับนี่เป็นสิ่งที่คนสำเร็จมองแตกต่างจากคนที่ล้มเหลวนะครับ คนสำเร็จนั้น เสียสละไปก่อนครับ จึงได้ผลลัพธ์ แต่คนล้มเหลวนั้น จะ ร้อยผลลัพธ์ได้มาก่อนจึงเสียสละตามครับ นี่เป็นเหตุผลทำไมคนที่สำเร็จ จึง ได้ในสิ่งที่ต้องการ มากกว่า แล้วก็ได้อย่างแท้จริงครับได้ชัวร์นะฮะ ข้อ 10 สุดท้ายครับ พวกเขาหวังว่าคุณจะรู้ว่ามันไม่มีความลับไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จครับ เรื่องนี้ถ้าคุณเป็นนักเทรดนะคุณจะเข้าใจมากขึ้น คือถ้าคุณตามคนที่สำเร็จจริงนะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็น Market Wizard ไม่ว่าคนที่เป็นได้แชมป์ US Investing Championship นะครับ เขาจะบอกเลยว่า มันไม่มี Holy Grail หรอก ไม่มีสูตรลัดหรอกครับ เขาพยายามครับและที่สำคัญคือระหว่างทางโอ้โหเขาเจอความล้มเหลวนะ เขาขาดทุนเขาหมดตัวไปหลายครั้งแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาเปิดใจเรียนรู้พยายามไปเลยครับ ใช้เวลานะใช้เวลา บางคนใช้เวลาเป็น10 ปีนะบางคน20 ปีนะกว่าสำเร็จนั้นนะ แท้จริงแล้วความสำเร็จนั้นไม่มีทางลัดครับ ไม่มีความลับครับคุณต้องนะครับพยายามครับ ต้องตัดสินใจเลือกเองครับ คุณต้องมีความทุ่มเทมีความพยายามมีความแลกเปลี่ยนนะ ความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่ายครับ คุณต้องทำในสิ่งที่คนอื่นไม่มีความเต็มใจอยากทำฮะ แล้วก็เลยครับ ลงมือทำนะครับลงมือทำอย่างจริงจังมีความภาคเพียรนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ